ชื่อฮาวาค่ะ วันนี้จะมาเป็นพยานนะคะ ก็เกี่ยวกับปวดหลังอะค่ะ ตั้งแต่มาเนี่ยก็จะรู้สึก
มา ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่แม่สอดค่ะ จังหวัดตากนะคะ ก็มาที่คริสตจักรหนองบัว แล้วก็น้องคนนี้นะคะ ก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่คริสตจักรนี้ด้วย ก็เมื่อคืนนี้นะคะ 2 คืนมาแล้วเนี่ย ก็จะมีการอธิษฐานวางมือรักษาโรค เราก็เลยได้ยินว่าน้องเขาเนี่ย วางมือรักษาโรคในนามพระเยซูคนที่ท้องโตๆเนี่ยก็ยุบลงไป เราก็เลยว่า เอ๊ะ น้องเนี่ยเขามีความใสนะ ก็เลยให้น้องเขาวางมือให้ เพราะว่า
วันนี้ปวดหลัง
ฮาวาปวดหลังตั้งแต่มา แล้วก็นอนที่เนี่ยปวดหลังมาหลายวันแล้ว ก็เลยลองให้น้องวางมือ พอน้องวางมือเนี่ย เรารู้สึกว่า ขนมันลุกตั้งแต่แบบ หัวไหล่ถึงมือน่ะ เรารู้สึกถึงความสั่นสะเทือนตั้งแต่หลังลงมา ซึ่ง ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเวลาคนวางมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ๊ะ มันก็รู้สึกว่าหายนะ แต่ยังไม่ขาด ก็เลยบอกว่าน้อง วางให้พี่ซ้ำ น้องเขาก็เลยวางอีก อ้าว เกิดอาการเดียวกันอีกค่ะ ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย ก็เลยบอกพระเจ้าว่า พระเจ้ามันคืออะไร ลูกอยากเป็นแบบนี้บ้าง อะไรเงี้ย ก็อยากจะมาเป็นพยานแค่เนี้ยค่ะ
หายไหม
สุดท้ายนะคะหายค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าแล้วตอนวางมือให้เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณพระเจ้า
ก็รู้สึกว่าขนลุกค่ะขนลุกแล้วก็แบบเหมือนว่ามีอะไรลงมาแบบเนี้ยค่ะก็
ใช่ใช่
รู้สึกบางอย่าง รู้สึกแบบพูดอะไรไม่ออกแบบพูดไม่ถูกแบบเนี้ยค่ะ
แล้วอธิษฐานให้พี่เขายังไง ตอนอธิษฐาน
ก็อธิษฐานว่าขอให้พระเจ้าทรงช่วยพี่เขาแล้วก็ทรงอยู่กับพี่เขาแล้วก็ทรงรักษา อาการที่เจ็บ
เลยหายเลย
หายเลยค่ะ
ขอบคุณพระเยซ
ขอบคุณพระเยซู
ู
เย้
ขอบคุณค่ะ